อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ข้างผับมดยิ้มมีตลาดสดชื่อว่าตลาดอัศวินครับ ตลาดอัศวินนะครับ ไส้อั่วครับ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ ข้าวเหนียวอร่อยของภาคเหนือครับ เหนียวนุ่มอร่อยฮะ อาหารเมืองครับ
เท่าไหร่นะโลละ80นะ อันนี้ครึ่งกิโลค่ะ
เอามันอยู่ข้างในนะ
ครับผม
อันนี้มันเป็นข้างนอกของตลาด
อยู่ข้างผับมดยิ้มเนาะ ข้างผับมดยิ้ม
ใช่ข้างผับมดยิ้ม
ไปลำปางรอบหน้าจะไปเดินสำรวจตึกเก่าอาคารเก่าครับ